สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ขอจูงมืออันสูงเกียรติของทุกท่านเข้าชมงาน วิสาขบูชาพุทธภูมิปฐมภูมิ ที่ห้างสรรพสินค้าเดอะมอลล์นครราชสีมา เริ่มงานตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งวันนี้เป็นวันสุดท้ายของงาน ปีนี้จัดแบบเรียบง่ายภายใต้มาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า อย่างเข้มข้น แต่ถึงแม้จะดูเรียบง่ายแต่ได้เนื้อหาสาระครบถ้วนกระบวนความ ภายในงานมีกิจกรรมต่างๆมากมายให้เลือกบำเพ็ญบุญได้ตามอัธยาศัย จะถวายทาน ร่วมทอดผ้าป่าลอยฟ้า ปิดทององค์พระปฏิมาตักบาตรพระประจำวันเกิด ก็สามารถทำได้ตามกำลังศรัทธา มีเพียงเหรียญสิบเหรียญห้าก็สามารถร่วมกิจกรรมได้โดยไม่เขินอาย หรือถ้าไม่มีจตุปัจจัย จะถวายหัวใจเป็นพุทธบูชา ก็ไม่ผิดกติกาแต่ประการใด ภายในงานมีพระบรมสารีริกธาตุให้สักการะบูชา ได้พนมมือถือดอกบัว เดินเวียนขวาทำประทักษิณาอย่างนอบน้อม ก็รู้สึกอิ่มเอมใจ ได้ก้มกราบด้วยซาบซึ้งในพระพุทธคุณทั้งสามประการของพระพุทธองค์ คือพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ และพระกรุณาคุณ ยิ่งเพิ่มพูนกำลังใจให้เกิดเป็นสุขอย่างบอกไม่ถูกเลยเชียว จากนั้นก็พาตัวเองมาหยุดอยู่ตรงที่รูปเหมือนของพระอริยสงฆ์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ กอบด้วยธรรม ยิ่งตอกย้ำศรัทธาให้กล้าแกร่ง พาตัวเองมาหยุดอยู่ตรงหน้าพระอริยสงฆ์แห่งเมืองโคราช คือหลวงพ่อพุทธานิโยแห่งวัดป่าสโลวัน ดูสีหน้าและแววตา รอยยิ้มของท่านดูอ่อนโยนเปี่ยมล้นด้วยเมตตา มีเรื่องเล่าว่าสมัยที่ท่านยังเป็นพระหนุ่มบวชใหม่ เคร่งครัดในพระธรรมวินัยอย่างอุกฤษความด่างพร้อยแม้เพียงน้อยนิดท่านก็ไม่ปล่อยให้เกิดขึ้น ท่านรู้สึกภูมิใจในความบริสุทธิ์แห่งศีลของท่าน จนมันก่อตัวเป็นมานะ คือความถือตัวโดยที่ท่านเองก็ไม่รู้ จนกระทั่งวันหนึ่ง ขณะที่ท่านออกรับบิณฑบาตตามปกติ ก็มีเสียงเด็กน้อยตะโกนขึ้นมาว่า ใส่บาตรให้มันทำไม มันไม่ใช่พระ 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 คำว่ามันไม่ใช่พระของเด็กน้อย กระตุ้นให้มานะที่ฝังรากลึกอยู่ในจิตใจ ให้กลายมาเป็นโทสะคือความโกรธ เมื่อกิเลสคือโทสะพลุ่งพล่านระเบิดขึ้นในใจจนแทบท่านระงับไว้ไม่อยู่ แต่พอเวลาผ่านไปเพียงชั่วครู่ ท่านก็ดึงสติกลับมานำคำพูดของเด็กน้อยมาพิจารณา มันไม่ใช่พระ จริงสินะ เราไม่ใช่พระ เพราะถ้าเราเป็นพระจริงๆ ต้องไม่มีโทสะคือความโกรธ เด็กน้อยคนนี้คือครูของเราโดยแท้ หลังจากนั้นเป็นต้นมา ท่านก็เอาชนะโทสะคือความโกรธได้อย่างราบคาบ รอยยิ้มสีหน้าและแววตาของท่านจึงดูอิ่มเอมเปี่ยมด้วยเมตตา เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ผู้ที่ชี้โทษคือผู้บอกขุมทรัพย์โดยแท้ กราบ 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 ไฮไลท์ของงานคือการจัดนิทรรศการประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน จึงอยากจะเชิญชวนทุกท่านให้เข้าไปเยี่ยมชม ห้องแรกเป็นห้องประสูติ มีรูปเหมือนพระพุทธเจ้าน้อยยืนเด่นเป็นสง่า ชูดัชนีชี้ขึ้นบนฟ้า พร้อมกล่าวอาสภิวาจาว่า อัคโคหมัสมิโลกัสสะ เชโธเสโธหมัสมิ อยมันติมาเมชาติ นัตถิธานิปุณพโว ความว่าเราเป็นผู้เลิศในโลก เป็นใหญ่ที่สุดของโลก เป็นผู้ประเสริฐที่สุดของโลก นี้เป็นการเกิดครั้งสุดท้าย ไม่มีการเกิดใหม่อีกต่อไป สาธุ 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 ห้องที่หนึ่งผ่านไปด้วยใจที่อิ่มเอม พอเข้าถึงห้องที่สอง คือห้องตรัสรู้ ยังไม่กล้าย่างกรายเข้าไปข้างใน เพราะมีเด็กน้อยวัยใสกำลังก้มกราบพระอย่างน่ารัก การสร้างบรรยากาศที่ดี เป็นที่ประจักษ์แก่สายตา ย่อมก่อให้เกิดศรัทธาโดยไม่ต้องบังคับ ห้องที่สามเป็นห้องปรินิพพานจัดไว้อย่างดี มีปัจฉิมพุทธวาจา ไว้เตือนสติสอนใจไม่ให้ลุ่มหลงในร่างกาย และไม่ให้ประมาทในชีวิต หลังจากเยี่ยมชมนิทรรศการแล้ว ก็มาทำบุญถวายผ้าอังสะเป็นการส่งท้าย ด้วยหัวใจที่อิ่มเอม ปีหน้าฟ้าใหม่ ตั้งใจจะมาทุกวัน สำหรับวันนี้ ธรรมสวัสดี ราตรีสวัสดิ์
Wow.